ไปที่เรื่องของรถเบนซ์คันหนึ่งกันหน่อย
ครับ
มีเรื่องอย่างนี้ค่ะว่ารถเบนซ์ไปเฉี่ยววินมอเตอร์ไซค์ตรงแถวแถวทองหล่อจากนั้นก็ลงมาเคลียร์กันมันน่าจะเป็นแค่อุบัติเหตุเฉี่ยวชนใช่ไหมแต่มันมีปัญหาเพราะว่าคนขับรถเบนซ์ตอนลงมาเคลียร์เนี่ยเอาปืนลงมาด้วย
เนี่ยพี่คนเนี้ยเสื้อกล้ามเนี่ย
ชักปืนขู่แล้วกร่างใส่วินมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นตำรวจนะคะ
โอ้โห
และในรถเจอยาเสพติดอีกคุณพี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ยดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เอาถ่ายไว้ถ่ายไว้พกปืนถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้วมันพกปืน ฟังดิอะไรมึงจะเลยพกปืนถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว เฮ้ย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 
เอาไงพี่จะเรียกตำรวจไหม
ผมไม่เรียกตำรวจแล้ว
เรียก
ผมไม่หนีหรอกนะคุณฟังนะ
พี่ไปต่อยน้องผมก่อนนะ
น้องคุณอ่ะผมไม่ได้หนี
เอาแม่งเลยป่ะกูถามมึงเอาปืนมาทำไม
ฟังนะ
พวกผมมีปืนไหมพวกผมมีแต่เสื้อเวียนพี่มีปืน เมาทั้งรถ เมาทั้งคันไม่รู้เมายาหรือเปล่า
นี่โอ้โหคนถ่ายนี่คือฝั่งวินมอเตอร์ไซค์แถวทองหล่อนะฮะ
เขามากันทั้งวินน่ะเขาก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะในรถเบนซ์หรูคันนี้มีชาย2หญิง3แต่งตัวสะสวยกันมาแบบดูท่าทางดีทุกคนนะคะแต่ลักษณะนะคะตามที่พี่วินเขาบอกเหมือนจะเมากันมาทุกคนบนรถพอเกิดอุบัติเหตุเบนซ์เฉี่ยวชนกับวินมอเตอร์ไซค์ลงมาเคลียร์กันดีๆก็จบแล้วแต่พี่กล้ามโตคนนี้กลับเอาปืนมาขู่จะยิงพี่วินมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนค่ะกลางทองหล่อเลยนะคะทางฝั่งของเบนซ์เนี่ยท่าทางเขาฉุนเฉียวหนักมากวินมอเตอร์ไซค์หลายคนก็เลยเข้ามาช่วยกันยืนรุมล้อมกันไว้ไม่ให้หนีให้คนขับรถเบนซ์เคลื่อนรถไปจอดข้างทางแล้วลงมาคุยกันเจ้าตัวบอกผมไม่หนีฝั่งวินก็ไม่เชื่อก็ยังล้อมกันไว้อย่างนั้นสุดท้ายคนขับรถเบนซ์ซึ่งนอกจากจะมีปืนแล้วเจ้าตัวก็เอาพ่อตัวเองมาอ้างด้วยบอกพ่อผมเป็นตำรวจ ฝั่งพี่วินเลยบอกว่าสงสัยจะเคลียร์กันเองไม่ได้แล้วโทรตามตำรวจให้เข้ามาช่วยดีกว่าปรากฏว่าพอตำรวจมาตรวจสอบเจอว่ามียาเสพติดอยู่ในรถ
ตำรวจค้นเบนซ์หรูสีเทาคันนี้นะครับแล้วไปเจอยาเสพติดแล้วมีสาวๆเนี่ยนั่งมาในรถด้วยเนี่ยสาวๆอย่างเงี้ย
สาวๆที่เห็นใส่เสื้อคว้านนั่นน่ะ
โอ้โห
เขาบอกว่ามียาเสพติดอยู่กับตัว
โอ้แล้วเอาสาวๆขึ้นรถมาเพียบเลยอ่ะไปไหนกันมาเนี่ย
ชาย2หญิง3นะคะยังไม่ได้ระบุนะคะว่าเจออะไรบ้างและเจอมากน้อยแค่ไหนยาเสพติดที่ว่านี้แต่มีคนเห็นเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าคนขับเบนซ์เอาปืนขึ้นมาขู่จริงๆแต่พอเห็นวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาล้อมกันเยอะเข้าก็เลยเอาปืนนั้นน่ะเก็บไปค่ะ
รถเบนซ์คันนึงอะครับ ได้ขับเฉี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์นะครับพี่ตอนเช้านะครับพี่ตอนประมาณ8 โมงกว่า มีรถเบนซ์คันหนึ่งอะครับได้ขับเฉี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์นะครับพี่ แล้วพอขับเฉี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บก็มีปากเสียงกันพอมีปากเสียงกันเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะก็ลงมาชกวินมอเตอร์ไซค์ พอชกเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งเขาเห็นวินมอเตอร์ไซค์กูกันเข้ามาเขาก็เลยหยิบปืนมาขึ้นลำพร้อมที่จะยิงเลยครับ
ครับ
แล้วก็พอขึ้นลำเสร็จปุ๊บ เขาเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีมั้งเขาก็ปืนพอเก็บปืนเสร็จปุ๊บเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์ก็เรียกตำรวจสายตรวจของสน.ทองหล่อมา พอมาถึงเนี่ยค้นตัวก็เจอยาเสพติดนะครับ
ทีนี้จังหวะที่มันชุลมุนวุ่นวายกันเนี่ยฝั่งของวินมอเตอร์ไซค์เขามีบาดเจ็บนะคะทีนี้ก็ไปตรวจร่างกายและเตรียมจะเข้าแจ้งความต่อไปทีมข่าวเราประสานไปยังสน.ทองหล่อว่าคดีนี้มันมีความคืบหน้ายังไงบ้างตกลงแล้วพี่เบนซ์กล้ามโตเนี่ยคุณพ่อเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าทางตำรวจบอกยังไม่มีคนมาแจ้งความเลยตำรวจยังรออยู่นะคะเพราะว่าปืนของพี่เบนซ์กล้ามโตเนี่ย ตำรวจสายตรวจที่ไประงับเหตุอะค่ะเขายึดมาไว้แล้ว ก็เลยอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่แต่ไอ้เรื่องใบอนุญาตมันประเด็นหนึ่งพกพาออกมามันผิดแน่ๆอยู่แล้ว
แล้วจากคำบอกเล่าของพี่วินนะคือตอนที่เอาปืนขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เอาขึ้นมาธรรมดานะคือขึ้นลำพร้อมยิงแล้ว เพราะฉะนั้นพฤติการทั้งหมดเนี่ยตำรวจต้องสอบอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วยังมีเรื่องยาเสพติดอีกอะ
อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงยาเสพติดนะคะว่าตรวจยึดมาได้
มากน้อยขนาดไหน
มากน้อยยังไงแล้วก็ประเภทไหนด้วยนะคะรวมไปถึงตกลงที่ว่าคุณพ่อเป็นตำรวจหรือเปล่าอันนี้ก็ยังรอฟังอยู่
แล้วสาวๆเพียบเลยอ่ะ เนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุใครผิดใครถูกใครชนใครอันนี้อีกประเด็นหนึ่งนะคะ
โอ้โหซ้อนเยอะจังเลย
เยอะมาก
เรื่องเดียวนี่มันโอ้โหกลายแล้วเดี๋ยวตามมาต่อนะฮะตำรวจพื้นที่สน.ทองหล่อนะครับ